สวัสดีครับ พิกัดลับใหม่ ดอกกัลปพฤกษ์จังหวัดระยอง ซึ่งยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนักกับที่นี่ จะมีการเดินทางมาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเส้น สามสิบหก มากนัก เป็นเส้นทางที่ตัดผ่านระหว่างเส้น สามสิบหก ไปยังบ้านฉาง การเดินทางเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถพลุกพล่านมากนัก ถนนหนทางสะดวกและเดินทางง่าย เส้นทางบริเวณนี้เป็นที่นิยมมากสำหรับผู้ที่ปั่นจักรยาน ซึ่งในคลิปนี้ผมเดินทางจากนิคมพัฒนา และกำลังจะมุ่งหน้าไปทางบ้านฉาง และมุ่งหน้าไปยังเนินแผหลา เส้นทางสวยขับง่าย มีวิวธรรมชาติสองข้างทาง ใครที่อยากรู้ว่าต้องขับไปทางไหนหรือมีจุดแวะตรงไหนบ้างตามไปดูกันเลยแล้วเราก็มาถึงลานแคมปิ้งบ้านไร่อัยรา ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นลานกางเต็นท์ที่สวยงาม อยู่บนเนินเขาด้านหน้าเป็นอ่างเก็บน้ำ กางเต็นท์บนยอดหญ้าพื้นนุ่มๆ มีร่มเงาช่วงเช้ามีห้องน้ำสะอาด ที่นี่มีบ้านพักและรีสอร์ท มีห้องพักและบริการจัดอาหารเลี้ยงหลังจากนั้นเลยมาหน่อย แล้วเราจะพบกับคาเฟ่ชื่อภูนั่งยอง เป็นร้านที่อยู่บนเนินเขาอากาศเย็นสบายเหมาะแก่การมานั่งชิลสบายๆ เป็นสถานที่รับบรรยากาศดีเหมาะจะมากางเต็นท์รับลมหนาว จัดเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนระยองหรือนักท่องเที่ยวที่รู้ว่ามีสถานที่นี้อยู่ ในโซนนี้ยังมีคาเฟ่อีกหลายที่อีกมากมายจากจุดนี้อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะถึงจุดชมดอกกัลปพฤกษ์กันแล้ว เราก็เริ่มเห็นต้นกัลปพฤกษ์แล้ว ช่วงที่เรามานี้เป็นช่วงปลายเดือนมีนาคม แล้วก็ต้นเดือนเมษายนซึ่งตอนนี้เรามาถึงแล้ว แต่ก็ยังขับไปดูว่าจะมีจุดไหนอีกบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วกับเนินแผ่หลา ตอนที่เรามาถึงก็ไม่ค่อยมีคนมากนะ เพราะว่ายังเป็นพิกัดลับอยู่ แล้วก็ไม่มีคนรู้จักมากเท่าไหร่ ตอนที่เรามาถึงเป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้า ดวงอาทิตย์กำลังอยู่หลังต้นกัลปพฤกษ์ ทำให้เราต้องถ่ายย้อนแสง มีมุมสวยๆ หลายๆมุมให้ลองเลือกถ่ายดูกัน มาถึงแล้วเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บความประทับใจ และไฮไลท์เลยที่จุดเนินแพลาก็จะมีก้อนหินก้อนนี้แหละที่นิยมมาถ่ายรูปกัน เป็นหินก้อนเดียวที่อยู่ริมทางให้นักถ่ายรูปหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พิกัดลับดอกกัลปพฤกษ์ระยอง เดี๋ยวลองดูคราวหน้าครับว่าเราจะพากันไปเที่ยวกันที่ไหนอีก ขอบคุณมากที่รับชมครับผม แล้วพบกันใหม่